เมื่ออเล็กซ์และเหล่าเพื่อนๆ ยังต้องการที่จะกลับไปยังสวนสัตว์ในนิวยอร์กที่พวกเขาจากมาหลังจากที่หลบหนีและประจนภัยไปยังที่ต่างๆ ครั้งนี้พวกเขาจะเดินทางสำเร็จหรือไม่ วันนี้ทอกฟิล์มขอนำเสนอภาพยนตร์แอนิเมชันจาก DreamWorks ในปี 2012 เรื่อง มาดากัสการ์ 3 ข้ามป่าไปซ่ายุโรป คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน 20 นาที ถ้าพร้อมแล้วไปประจนภัยกัน หลังจากที่เหล่าเพนกวินและเจ้าลิงได้ซ่อมเครื่องบินจนเสร็จ พวกเขาก็ได้เดินทางจากแอฟริกาไปคาสิโนที่มอนติคาโลพร้อมกับบรรดาทองคำและเพชรพลอยที่ขุดเจอที่แอฟริกา โดยทิ้งอเล็กซ์และเพื่อนไว้ แต่อเล็กซ์ก็นับวันเวลาที่พวกเขาจะกลับมารับและหาวิธีกลับไปที่นิวยอร์กจนเขาเก็บไปฝันทุกวันว่าพวกเขาติดอยู่ที่นี่จนแก่ ทันใดนั้นมาร์ตี้ก็เข้ามาปลุกเขาตื่นจากฝันร้าย เขาพาอเล็กซ์ไปดูบางสิ่ง นั่นก็คือนครนิวยอร์กซึ่งมาร์ตี้กลอเรียและเมลเมนปั้นจำลองขึ้น ในวันเกิดของอเล็กซ์ครับ เขาดีใจมาก พวกเขาปั้นเป็นสถานที่ต่างๆ ในนิวยอร์ก รวมถึงสวนสัตว์ของพวกเขาด้วย ทำให้เขานึกถึงเมื่อครั้งที่เขายังแสดงอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนั้น เขามีความสุขมาก แล้วกลอเรียก็นำเค้กมาให้อเล็กซ์และ นี่ยังอยู่เหรอเนี่ย หลังจากอธิษฐานกลอเรียก็ถามถึงคำอธิษฐานของเขา เขาบอกทุกคนว่าเขาอยากกลับไปที่นิวยอร์กที่สวนสัตว์ของพวกเขา โดยที่ไม่ต้องรอเหล่าเพนกวินมารับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเพนกวินจะกลับมา พวกเขาต้องหาทางไปหาเหล่าเพนกวินที่มอนติคาโลแล้วกลับบ้านกันณท่าเรือมอนติคาโล อเล็กซ์ มาร์ตี้ กลอเรีย และเมลเมนก็ดำน้ำมาถึงจนได้ พวกเขาต้องเข้าไปตามหาเหล่าเพนกวินในคาสิโนอย่างเงียบๆ ใช่ครับ พวกเขาไม่ได้มากันแค่นี้จริงๆ คิงจูเลียน มอริส และมอสก็ตามมาด้วย แผนของอเล็กซ์ก็คือการเข้าไปหาตัวเหล่าเพนกวิน เพื่อเอาเครื่องบินไปส่งพวกเขาที่นิวยอร์กและกระทืบพวกเพนกวินให้เละ โทษฐานที่ทิ้งพวกเขาไว้ที่แอฟริกา และเดินทางสู่มหานครนิวยอร์กอย่างปลอดภัย พวกเขาเลือกที่จะเข้าไปในคาสิโนด้วยช่องลม ซึ่งต้องเลือกว่าใครจะต้องลงช่องไหน ทายสิครับว่าช่องไหนของใคร <laughs> เมื่อทั้งหมดลงมายังเพดานของคาสิโน โดยอเล็กซ์มาร์ตี้ก็ได้แอบดูภายในคาสิโน โดยคาสิโนแห่งนี้ไม่ให้สัตว์เข้ามาเล่นแน่นอน ซึ่งเหล่าเพนกวินและเจ้าลิงต้องปลอมตัวเข้ามาแน่ๆ ใช่ อเล็กซ์และมาร์ตี้มองเห็นเขาแล้ว อเล็กซ์ให้พวกคิงจูเลียนตัดกระแสไฟฟ้า และเขาจะลงไปจับตัวพวกเพนกวินขึ้นมา แต่มาร์ตี้ก็บอกกับอเล็กซ์ว่าจะเป็นคนลงไปเอง ซึ่งอเล็กซ์ก็บอกว่าเขาต้องลงไป เพราะเขาคือหัวหน้าปฏิบัติการนี้ และพวกเขาก็ทะเลาะกันเพื่อแย่งกันเป็นหัวหน้า รวมถึงเมลเมนและกลอเรีย ซึ่งเมื่อกลอเรียเดินเข้ามากระจกเพดานก็พังถล่ม พวกเขาทั้งหมดตกลงไปข้างล่าง ผู้คนแตกตื่น พวกอเล็กซ์และเหล่าเพนกวินก็ต่างพากันหนี ขณะที่คิงจูเลียนเพิ่งตัดไฟรปภ.เห็นเช่นนั้น เขาจึงโทรแจ้งสารวัตรดูบัวจากกรมปศุสัตว์ ซึ่งเป้าหมายในชีวิตสูงสุดของเธอก็คือการไล่ล่าสิงโตราชาแห่งสรรพสัตว์ ด้านอเล็กซ์และผองเพื่อนที่กำลังหนีนั้น ประตูก็ถูกปิดล็อก กลอเรียซึ่งพยายามชนประตูก็ เกือบได้แล้วนะ มั้งทันใดนั้นเจ้าสกิปเปอร์ก็ให้สัญญาณเรียกรถคันหนึ่งเข้ามา ใช่ครับมันคือรถที่พวกเขาเตรียมกันไว้ พวกเขาขับหนีออกมาได้สำเร็จ แต่ลักษณะน่าจะต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนนะ ทันใดนั้นสารวัตรดูบัวก็มาพอดี เธอใช้การดมกลิ่นเพื่อตามรอยพวกเขา สกิปเปอร์สั่งให้โควาสกี้ส่งสัญญาณเพื่อให้นำเครื่องบินมารับพวกเขาที่จุดนัดพบ แล้วสารวัตรดูบัวก็ตามมาทัน แต่คิงจูเลียนดันเปิดท้ายรถทำให้โดนยิงลูกดอกยาสลบเข้าที่ก้น เหล่าเพนกวินได้หาวิธีจัดการกับเธอ โดยให้มาร์ตี้ไปขับรถแทน เหล่าเพนกวินได้ปล่อยน้ำมันตับปลาเพื่อสกัดพวกเธอไว้ ซึ่งเธอก็ยกรถสไลด์ผ่านมาได้ สกิปเปอร์จึงให้หาข้อมูลของเธอ โดยเธอเป็นสารวัตรแห่งกรมปศุสัตว์ ประวัติการทำงานไม่เคยทำพลาด แล้วเธอก็ตามพวกเขาทัน สกิปเปอร์จึงเปิดใช้อาวุธพิเศษ ซึ่งทำเอารถเนี่ยพุ่ง speed จนสารวัตรดูบัวเนี่ยปลิวหลุดจากรถไป ด้วยความเร็วทำให้รถของพวกเขาพุ่งข้ามตึกไปยังดาดฟ้าณจุดนัดพบพอดี แต่หน้ารถก็โผล่พ้นตึกไปจนจะร่วงลงไป พวกเขาจึงรีบออกจากรถ เหลือเพียงแค่คิงจูเลียนที่ตื่นมาจากยาสลบและ เขาตกลงไปพร้อมรถ แต่ก็ไปค้างอยู่บนเครื่องบินพอดิบพอดีเลย เฮ้ย ใจหายหมด ในขณะที่พวกเขากำลังดีใจนั้น สารวัตรดูบัวก็โผล่มา เธอขี่รถข้ามตึกและโดดข้ามมาอย่างสวยงามดุจนักกีฬายิมนาสติกเลยทีเดียว อเล็กซ์และทุกคนพยายามขึ้นไปบนเครื่องบิน โดยมีเจ้าลิงพยายามยิงกล้วยใส่เธอเพื่อสกัดไว้ ทุกคนกำลังจะขึ้นไปได้ แต่สารวัตรดูบัวก็ใช้ห่วงคล้องเมลเมนไว้ เธอติดห้อยตามพวกเขามาด้วย อเล็กซ์พยายามสลัดเธอออกแต่ก็ไม่เป็นผล เขาจึงใช้กรงเล็บตัดเชือกห่วงทำให้เธอตกลงไปได้สำเร็จ อเล็กซ์ มาร์ตี้ กลอเรียและเมลเมนต่างดีใจที่จะได้กลับนิวยอร์ก ทันใดนั้นโควาสกี้ก็แจ้งข่าวร้ายกับสกิปเปอร์ โดยฟันเฟืองของเครื่องเสียหายอย่างหนักทำให้เครื่องบินตกในไม่ช้าและ นี่มันก็เร็วเกินไปนะ เครื่องบินตกและเสียหายหนักมาก จนไม่สามารถซ่อมได้อีกแล้ว พวกเขาเสียใจที่จะไม่ได้กลับบ้าน แล้วตำรวจก็แห่มา พวกเขาก็ต้องหนีอีกแล้ว ทันใดนั้นพวกเขาก็เจอเข้ากับขบวนรถไฟละครสัตว์ ซึ่งก็ได้เจอกับวิทาลี่ เจ้าเสือประจำละครสัตว์นี้ อเล็กซ์ขอร้องเขาเพื่อขอหลบซ่อน นอกจากวิทาลี่แล้วยังมีเจ้าสิงโตทะเลสเตฟานโนที่ช่วยพูดให้วิทาลี่ช่วยเหลือพวกอเล็กซ์และเกียร์แม่เสือสาวที่ตัดสินใจช่วยพวกเขาขึ้นรถไฟไป บนรถไฟพวกอเล็กซ์ได้บอกว่าพวกเขาก็เป็นนักแสดงละครสัตว์เช่นกัน สเตฟานโนจึงได้ถามเกี่ยวกับการแสดงของพวกเขา ซึ่งอเล็กเป็นนักแสดงโชว์เท่านั้น แต่อเล็กซ์ไม่ได้บอกว่าพวกเขาไม่ใช่นักแสดงละครสัตว์ ซึ่งอาจจะต่างจากพวกสเตฟานโนที่น่าจะเป็นนักแสดงโชว์กายกรรม อเล็กซ์ขอลงสถานีหน้าเพื่อกลับอเมริกา ซึ่งสเตฟานโนก็บอกว่าพวกเขาก็กำลังจะไปอเมริกาเช่นกัน ซึ่งถ้าพวกเขาเล่นที่ลอนดอนได้เข้าตาผู้จัดงาน พวกเขาจะถูกจ้างไปเล่นต่อที่นิวยอร์ก พวกอเล็กซ์เนี่ยดีใจมากครับ และขอไปร่วมโชว์ด้วย ซึ่งวิทาลี่ไม่เห็นด้วยและเกรงว่าเจ้าของโรงละครจะไม่ให้คนนอกเข้าไปด้วย ทันใดนั้นเหล่าเพนกวินก็โผล่มา เขาปลอมตัวเป็นมนุษย์และได้นำทองคำเพชรพลอยมอบให้กับเจ้าของโรงละคร เพื่อซื้อกิจการต่อจากเขา เดี๋ยวนะ แล้วพวกเขาจะแสดงเป็นเหรอนั่น คิงจูเลียน มอริส และมอสได้เข้ามายังตู้รถไฟตู้หนึ่งซึ่งดูน่ากลัว พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเจอกับอะไรและ น่ากลัวจริงๆ และดูเหมือนคิงจูเลียนจะหลงรักเธอเข้าแล้ว ด้านสารวัตรดูบัวที่ตามกลิ่นอเล็กซ์จนรู้ว่าพวกเขาหนีไปกับแก๊งละครสัตว์ สารวัตรปศุสัตว์หรือสุนัขตำรวจวะเนี่ย และกำลังมุ่งหน้าไปยังโรม เธอจึงโดดขึ้นรถไฟตามไป ณกรุงโรมพวกเหล่าเพนกวินและเจ้าลิงก็ได้ขายบัตรละครสัตว์ที่หน้างาน และเหล่าสัตว์ทั้งหลายก็เตรียมโชว์ อเล็กซ์และมาร์ตี้ได้เข้าไปดูบรรดาสัตว์ทั้งหลายเตรียมตัว เพราะพวกเขาจะไม่ร่วมโชว์ด้วย แต่ดูเหมือนกลอเรียเมลเมนและมาร์ตี้จะไม่คิดอย่างนั้นนะ สเตฟานโนได้ตามหาเจ้าหมีซอนย่า ซึ่งเธอกับคิงจูเลียนได้หนีออกมาที่นครวาติกัน คิงจูเลียนขโมยแหวนเพื่อมาสวมให้กับเธอ แต่ก็หมีอะนะ เธอทำเสาปูนโรมันล้มพังพินาศหมดเลย แถมยังทำจักรยานคันโปรดพังซะด้วย พวกเขาจึงไปถอยรถคันใหม่กันบิ๊กไบค์ซะด้วย โอ้เท่ชะมัด โดยพวกเขาเอาแหวนมาแลก และตำรวจก็ตามมาจับเจ้าของร้าน เพราะแหวนนั่นคิงจูเลียนขโมยมานี่ ขณะที่เกียร์แม่เสือจากัวสาวกำลังซ้อมอยู่นั้น อเล็กซ์ก็ได้ไปแอบดูจนทำให้เธอตกใจ อเล็กซ์ดูจะสนใจเธอไม่น้อย เช่นเดียวกับเธอ อเล็กซ์ขอบคุณที่เธอช่วยให้เขาขึ้นรถไฟมาด้วย ซึ่งเธอก็บอกว่าคณะละครสัตว์นี้เป็นทุกอย่างของพวกเธอ ไม่อยากให้ใครมาทำลายหรือทำไม่ดี สารวัตรดูบัวที่มาถึงโรม เธอก็เจอเข้ากับโปสเตอร์ละครสัตว์ เธอขโมยมอไซค์และขี่ตามเจ้าหมีซอนย่าและคิงจูเลียนไป แต่เธอก็ตามไม่สำเร็จครับ เพราะถูกตำรวจตามจับเพราะเธอดันไปขโมยรถน่ะสิ เมื่อถึงเวลาแสดงสเตฟานโนได้นำสัตว์ทั้งหลายออกแสดง แต่ดูเหมือนคนดูจะไม่ชอบนะ การแสดงเละไม่เป็นท่าทำเอาคนดูเนี่ยแห่มาขอเงินคืน อเล็กซ์และทุกคนรีบหนีไป โดยสเตฟานโนได้ทำอุปกรณ์การแสดงตก แต่ไม่ทันแล้วครับ อเล็กซ์ได้ช่วยเขาขึ้นรถไฟได้ทัน ส่วนเจ้าลิงที่ถือถุงเงินวิ่งตามนั้นก็ได้โยนถุงเงินให้กับคิงจูเลียนทำให้เงินเนี่ยร่วงกระจายไปหมด สารวัตรดูบัวที่ถูกขังไว้กำลังจะถูกส่งตัวกลับ เธอหลอกล่อตำรวจว่าขุดอุโมงค์ใต้เตียงหนี ในขณะที่พวกตำรวจหน้าโง่ลงไปดู แต่แท้จริงแล้วเธอแอบไปอยู่ในที่นอน แล้วก็เดินออกไปสวยๆพร้อมปิดประตูขังพวกเขาไว้เฉียบ และเธอก็ได้หาข้อมูลของอเล็กซ์และออกไล่ล่าเขาต่อไป พวกอเล็กซ์ได้ปรึกษากันจากการแสดงละครสัตว์ที่ล้มเหลว และไม่รู้จะมีใครมาจ้างพวกเขาไปเล่นที่อเมริกาไหม แล้วสเตฟานโนก็มาเรียกอเล็กซ์เขาออกไปข้างนอกรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ อเล็กซ์กระโดดม้วนตัวหลบอุโมงค์จนสเตฟานโนนี่อึ้งไปเลย เขาจะพาอเล็กซ์ไปดูบางอย่าง เขาบอกกับอเล็กซ์ว่าเมื่อก่อนคณะละครสัตว์นี้โด่งดัง และการแสดงของวิทาลีก็ยอดเยี่ยม เขาโชว์การกระโดดลอดห่วง เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมมากมาย เขาพยายามทำลายสถิติตัวเองทุกครั้งที่มีการแสดง โดยเขาจะลดขนาดห่วงลงเรื่อยๆ เขาใช้น้ำมันมะกอกราดตัวเองเพื่อให้ลื่นและสามารถรอดห่วงได้ดี ผู้คนต่างชื่นชอบในการแสดงนี้ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่เขาพยายามลอดห่วงที่เล็กที่สุด ขนาดเท่าแหวน และยังเพิ่มความยากขึ้นด้วยการจุดไฟอีก ความคึกคะนองของเขาในครั้งนั้นทำให้เขาสูญเสียทุกอย่าง เพราะห่วงที่เล็กลง และน้ำมันมะกอกที่เขาใช้ราดตัว เมื่อโดนไฟไฟก็ลุกท่วมตัวเขาทำให้เขาสูญเสียภรรยาที่หนีไปกับนักดนตรี ชื่อเสียงในการแสดงและขนของเขาก็แข็งไร้ซึ่งความนุ่มสวยสเตฟานโนต้องการให้อเล็กซ์สอนการแสดงแบบใหม่ให้แก่พวกเขาเพื่อให้คณะละครกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งซึ่งอเล็กซ์ก็ตกลงเขาไปหารือกับมาร์ตี้กลอเรียและเมลเมนเพราะถ้าพวกเขาทำให้ละครสัตว์นี้มีชื่อเสียงอีกครั้งพวกเขาก็จะได้มีโอกาสกลับบ้านเช่นกันอเล็กซ์พยายามบอกเหล่าสัตว์ทั้งหลายว่าต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแสดงโดยไม่แสดงตามบทและทิ้งบทเดิมๆแสดงตามสัญชาตญาณซึ่งบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็เห็นด้วยเว้นแต่วิทาลี่ที่ยังไม่เชื่อใจอเล็กซ์เกียร์และสเตฟานโนจึงเข้ามาช่วยพูดเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกเพื่อให้ละครสัตว์ได้เดินไปต่อด้านสารวัตรดูบัวก็ได้กลับมาตามบรรดาลูกน้องของเธอที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อครั้งก่อนเพื่อไปตามล่าอเล็กซ์เหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายต่างพากันฝึกซ้อมการแสดงต่างๆ โดยสเตฟานโนได้เลือกแสดงด้วยการยิงเขาออกไปด้วยปืนใหญ่ให้เข้าเป้า แต่มันก็เลยเป้าไปไกลมาก มาร์ตี้จึงตามไปช่วย แต่มาร์ตี้ก็กำลังสนุกเพลิดเพลินกับการเวียนว่ายอยู่บนท้องฟ้า และช่วยสเตฟานโนได้สำเร็จ ด้านเกียร์ที่เข้ามาหาอเล็กซ์เพื่อต้องการให้เขาสอนการแสดงผาดโผนเหมือนที่อเล็กซ์เคยทำ ส่วนเมลเมนพยายามไต่เชือกผาดโผนแต่ก็กลัวจนเกือบตกลงไป โหนเป็นยิมนาสติกเชียว กลอเรียเห็นดังนั้นจึงเข้ามาช่วยโดยสอนให้เขาเดินเหมือนกับการเต้นรำและอย่ามองลงไปข้างล่าง ใช่ครับพวกเขาทำได้อเล็กซ์และเกียร์ก็ฝึกกายกรรมผาดโผนเช่นกัน ทุกคนดูมีความสุขดี แล้วเจ้าเพนกวินก็มาบอกเรื่องใหญ่กับอเล็กซ์เมื่อสารวัตรดูบัวตามมาทันแล้ว พวกอเล็กซ์ต้องรีบออกเดินทาง แม้ว่าจะซ้อมกันได้ไม่เท่าไหร่ พวกเขาเริ่มออกเดินทาง วิทาลี่ที่เปิดตู้ที่ภายในเต็มไปด้วยห่วงขนาดต่างๆ ที่เขาใช้โชว์ทำให้เขาเห็นภาพห่วงไฟในวันนั้นตามหลอกหลอนเขา ที่ลอนดอนเหล่าเพนกวินจับตาดูลุงแซมผู้จัดงานละครสัตว์ที่ได้มาดูการแสดงครั้งนี้ และหากพวกเขาทำได้ดีก็จะมีโอกาสไปเล่นที่นิวยอร์กอเล็กซ์ให้เหล่าเพนกวินระวังสารวัตรดูบัวไว้ด้วย ในขณะที่การแสดงใกล้จะเริ่ม วิทาลี่ก็หายไป สเตฟานโนบอกว่าเขาจะไม่ไปต่ออเล็กซ์จึงพยายามเข้าไปคุยกับเขา ซึ่งอเล็กซ์พยายามปลุกใจเขาว่าแม้เขาจะหมดศรัทธาในตัวเอง แต่เพื่อนๆยังศรัทธาในตัวเขา วิทาลี่คนเดิมไปไหนแล้ว เจ้าเสือที่โดดรอดห่วงที่เล็กจิ๋วซึ่งวิทาลี่ก็บอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้ว อเล็กซ์จึงบอกว่าเพราะไม่มีทางเป็นไปได้ไง ผู้คนถึงต้องการอยากดูการแสดงครั้งนี้ แล้วอเล็กซ์ก็เดินจากไป ทันใดนั้นวิทาลี่ก็ตกลงที่จะแสดงอีกครั้ง และอเล็กซ์ก็นึกไอเดียออก โดยให้วิทาลี่ใช้ครีมนวดผมแทนการใช้น้ำมันมะกอกสเตฟานโนจุดไฟที่ห่วงที่เล็กเท่าแหวน และดูเหมือนวิทาลี่จะยังกลัวภาพในวันนั้น แต่เขาก็รวบรวมสติและพุ่งมาที่ห่วงไฟนั้น โดยที่สัตว์ทุกตัวได้แต่ภาวนาแล้วก็ ใช่ครับเขาทำได้แล้ว เหล่าผู้ชมต่างชื่นชมดีใจ หลังจากนั้นบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็เริ่มเปิดการแสดงที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงโอ้โหอลังการมากๆ และการแสดงก็จบลง ผู้จัดงานตกลงว่าจ้างคณะพวกเขาให้ทัวร์แสดงในอเมริกา พวกเขาดีใจมาก และขณะที่พวกเขากำลังมีความสุขอยู่นั้น สารวัตรดูบัวก็เข้ามา อเล็กซ์ได้โทรส่งสัญญาณให้เหล่าเพนกวินรู้ ดูบัวเข้าไปจับอเล็กซ์โดยที่ไม่รู้เลยว่าเหล่าเพนกวินกำลังจัดการบรรดาลูกน้องของเธอ และก็เธอด้วย พวกเขาถูกมัดรวมกันและยัดใส่ปืนใหญ่แล้วถูกยิงออกไป โล่งอก แต่เกียร์และบรรดาสัตว์อื่นก็ได้เห็นประกาศจับอเล็กซ์ที่สารวัตรดูบัวทำตกไว้ พวกเธอได้รู้ว่าอเล็กซ์มาจากสวนสัตว์ ทั้งที่พวกอเล็กซ์เคยบอกพวกเธอว่าพวกเขามาจากโรงละครสัตว์ในอเมริกา ซึ่งเกียร์ได้บอกพวกเขาว่าอุตส่าห์ร่วมประจนภัยกันมาขนาดนี้ แต่พวกเขาก็ยังอยากกลับไปที่สวนสัตว์โดยหลอกใช้พวกเธอ เกียร์ สเตฟานโน และวิทาลี่เสียใจมาก เหล่าเพนกวินก็เช่นกัน เดี๋ยวนะ นี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ย เจ้าหมีซอนย่าก็เช่นกันครับ เธองอนให้คิงจูเลียนเข้าแล้ว นิวยอร์กซิตี้ วิทาลี สเตฟานโน เกียร์ และบรรดาสัตว์อื่น ๆ ที่เตรียมการแสดงละครสัตว์ที่ไม่มีพวกอเล็กแล้วนั้น สเตฟานโนได้ตัดพ้อที่การแสดงของพวกเขาขาดมาร์ตี้ไป เกียร์เองก็ต้องผาดโผนโดยไม่มีอเล็กซ์ พวกเขาต้องกลับไปแสดงแบบเดิมใช่ไหม ซึ่งวิทาลีก็ได้แต่บอกให้พวกเขาเดินหน้าต่อ สเตฟานโนก็ได้บอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าขาดพวกอเล็กซ์ กลุ่มอเล็กซ์ก็ได้มาถึงที่สวนสัตว์เซ็นทรัลพาร์ค แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ดีใจเลยสักนิด อเล็กซ์บอกว่าก้อนหินที่เขาเคยยืนโชว์นั้น ในความทรงจำมันเคยก้อนใหญ่กว่านี้ มาร์ตี้ก็บอกว่าภาพวาดบนผนังนั้นก็ไม่เหมือนของจริงเลยสักนิด เขาบอกว่าถ้าเขาไม่หนีออกจากสวนสัตว์ในวันนั้น พวกเราก็คงไม่ต้องมาหดหู่กับอะไรแบบนี้ แต่อเล็กซ์ก็บอกว่าการที่พวกเราได้ออกจากสวนสัตว์ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เพราะมันได้มีอิสระได้ประจนภัยได้ความโรแมนติก มีชีวิตชีวาที่สุดแล้ว ซึ่งตอนที่อยู่ในคณะละครสัตว์ก็เหมือนพวกเราได้อยู่บ้าน พวกเขาจึงตัดสินใจกลับไปที่คณะละครสัตว์อีกครั้ง แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็โดนลูกดอกยาสลบยิงเข้าทุกตัว ใช่ครับ พวกเขาโดนสารวัตรดูบัวเล่นงานอีกแล้ว ขณะที่สารวัตรดูบัวกำลังจะตัดหัวอเล็กซ์กลับไปนั้น เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็เข้ามาพอดี พวกเขาคิดว่าสารวัตรดูบัวเป็นคนพาพวกอเล็กซ์กลับมายังสวนสัตว์ คิงจูเลียนที่พยายามกลับมาหาเจ้าหมีซอนย่าที่คณะละครสัตว์ด้วยความคิดถึง เขาสองคนดีใจมากทำเอาวิทาลีสเตฟานโนและเกียร์เนี่ยซึมไปเช่นกัน คงคิดถึงพวกอเล็กซ์อยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเหล่าเพนกวินได้เจอเข้ากับลูกดอกที่ติดมากับคิงจูเลียน พวกเขาจึงรู้ว่าเป็นฝีมือของสารวัตรดูบัว แสดงว่าพวกอเล็กซ์ก็ต้องตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจึงต้องไปช่วยเพราะพวกเขาคือเพื่อน ด้านอเล็กซ์ที่ฟื้นขึ้นมาและพบว่าพวกเขาอยู่ในสวนสัตว์ที่ถูกกั้นด้วยตะข่ายลูกกรงและผู้คนมากมายพร้อมกับนักข่าวที่รายล้อมพวกเขาอยู่ ทุกคนคิดว่าสารวัตรดูบัวเป็นคนตามอเล็กซ์กลับมายังสวนสัตว์ ซึ่งก็ได้มอบเงินรางวัลให้เธอ แต่เธอไม่เอา เธอใช้ลูกดอกยาพิษพยายามยิงใส่อเล็กซ์แต่ทันใดนั้นเกียร์ก็เข้ามาช่วยเขาได้ทัน พร้อมกับบรรดาสัตว์ละครสัตว์อีกมากมาย โดยส่วนหนึ่งพยายามจัดการสารวัตรดูบัว และส่วนหนึ่งพยายามช่วยมาร์ตี้กลอเรียและเมลเมน โดยอาศัยโชว์นั่นเอง เมลเมนและกลอเรียพยายามโหนสลิงขึ้นไป และวิทาลี่ก็ได้พยายามรอดรูกุญแจกรงมาร์ตี้เข้ามา และอุ้มมาร์ตี้รอดรูกุญแจออกไปทำเอาผู้คนนี่ชื่นชอบมาก สารวัตรดูบัวก็ถูกเจ้าหมีซอนย่าและบิ๊กไบค์ของเธอ เล่นงานซะเละเลยครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังจะหนี แต่พวกเขาก็เกือบลืมสเตฟานโนที่พยายามวิ่งกลับมาหาพวกเขา โดยสารวัตรดูบัวยังคงไม่ยอมง่ายๆ และไล่ตามพวกเขามา วิทาลี่พยายามปามีดปักตามกำแพงเพื่อให้สเตฟานโนโดดขึ้นมา และเขากำลังจะถึงวิทาลี่ที่เอื้อมมือรับ เขาถูกสารวัตรดูบัวใช้เชือกดึงลงไปครับ อเล็กซ์ที่กำลังมองหาทางช่วย เขาเหลือบไปเห็นสระน้ำที่เต็มไปด้วยงูในสวนสัตว์ ห่วงที่อยู่บนบอลลูนและรองเท้าสเก็ตจรวด เขาคิดจะทำอะไรกันนะ อเล็กซ์ให้มาร์ตี้ยิงตัวเองออกไปเพื่อขึงสลิงลอดห่วง และเขากับเกียร์กำลังจะทำอะไรบางอย่าง สารวัตรดูบัวที่กำลังจะเอื้อมไปหยิบปืน เจ้ามอสก็วิ่งมาหยิบได้ทัน และในขณะเดียวกันอเล็กซ์และเกียร์ได้โหนสลิงคว้าตัวสเตฟานโน โดยเขาให้เกียร์รับสเตฟานโนต่อ ส่วนเขาก็คว้าตัวสารวัตรดูบัว พร้อมปล่อยสลิง เกียร์ช่วยสเตฟานโนได้สำเร็จ ส่วนอเล็กซ์ที่กำลังจะร่วงลงพื้น พร้อมกับสารวัตรดูบัวที่กำลังพยายามจะตัดหัวของอเล็กซ์จริง ๆ เลยนะ ทันใดนั้นเจ้าหมาติดสเก็ตจรวดก็ออกมาช่วยอเล็กซ์ อเล็กซ์ปล่อยสารวัตรดูบัวตกลงไปด้านล่าง ภายในกรงที่เขาเคยอยู่ เหมือนกับที่เขาเคยเป็น เพราะเธอต้องชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แล้วอเล็กซ์กับเกียร์ก็ขึ้นมาหาทุกคน พวกเขาดีใจมากและปลาบปลื้ม สเตฟานโนถามพวกอเล็กซ์ว่าพวกเขาจะตัดสินใจไปกับคณะละครสัตว์ไหม ใช่ครับ ซึ่งพวกอเล็กซ์ก็ชอบที่จะไปใช้ชีวิตแบบผจญภัยและโลดโผนกับคณะละครสัตว์นั่นเอง พวกเขาร่วมออกเดินทางไปกับคณะละครสัตว์อย่างมีความสุข อเล็กซ์ได้ถามสกิปเปอร์ว่าเขาจัดการกับสารวัตรดูบัวยังไง ลองทายดูสิครับ แล้วเจอกันที่มาดากัสการ์นะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุข หากเราใช้ชีวิตอยู่กับอะไรซ้ำๆ เราก็จะไม่รู้เลยว่ายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย และมิตรภาพของเหล่าเพื่อนยังสำคัญในทุกสถานการณ์เสมอ ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูเรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับทอล์กฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ